สไตล์คิดแมกกาซีน พร้อมเยาวชนต้นแบบเข้ารับรางวัลทูตวัฒนธรรมไทยจีน สองพันยี่สิบสาม ขนทัพมาปังกันยกแก๊งเลยล่ะค่ะสำหรับน้องๆเยาวชนคนเก่งตัวแทนจากสไตล์คิดแมกกาซีนนำทีมโดยแม่น้อยจันฟองทองแก้ว ที่ควงเด็กๆเข้ารับรางวัลทูตวัฒนธรรมไทยจีน สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ ซึ่งน้องๆยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน โดยสามารถติดตามได้ทางช่องทาง Facebook Fanpage สไตล์คิดหรือสไตล์คิดแมกกาซีนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาน้องๆจากนิตยสารสไตล์คิดนะคะ ที่ได้รับคัดเลือกจากโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยจีนค่ะ มารับรางวัลทูตวัฒนธรรมไทยจีนปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งน้องๆของเราเป็นน้องๆที่มีโปรไฟล์มีความสามารถค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะ ทางสภาวัฒนธรรมไทยจีนกับศูนย์ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมนานาชาติ คัดเลือกจากผลงานที่น้องส่งเข้ามาทำการคัดเลือกค่ะ แล้วน้องทั้งทั้งหก ห้าคนนี้ก็ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ ส่วนน้องๆจะมีใครบ้างขอแนะนำเป็นทีละคนเลยนะคะ เริ่มจากน้องเกดก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพนลินเลิศอลามนะคะ ชื่อเล่นชื่อเกดค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปี เรียนอยู่ชั้นป หก ที่ที่โรงเรียน ที่โรงเรียนนานาชาติสาธิตคริสเตียนนนทบุรีค่ะ แล้วก็หนูมีความสามารถในการเดินแบบและถ่ายแบบค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเอราสินสุข ชื่อเล่นชื่อน้องเอย่าค่ะ อายุ แปด ปีค่ะ อยู่ชั้นป สามทับหก โรงเรียนอนุบาลนครปฐมค่ะ หนูมีความสามารถนะคะ ก็ เดินแบบถ่ายแบบค่ะ
ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพัก
อ่ะคนต่อไปค่ะพูดดังๆหน่อยค่ะลูก
หนูชื่อเด็กหญิงภัคพรกิติชลิต ชื่อเล่นชื่อพาลินค่ะ หนูมาจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ค่ะ จี หนึ่งทับสองค่ะ หนูอายุหก ขวบค่ะ
หนูมีความสามารถอะไรบ้างคะลูก
มีความสามารถอะไรบ้างคะ
หนูมีความสามารถเดินแบบกับถ่ายแบบค่ะ
ค่ะอ่ะหนู
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสรุนพรฤทธิ์ทรงชื่อเล่นชื่อน้องปาวาน ตอนนี้อยู่ชั้นเกรดห้าโรงเรียนสารสาสน์วิทยาลัยบางบอนครับ ความสามารถพิเศษของผมก็คือการถ่ายแบบและเดินแบบครับ
ค่ะอ่ะคนต่อไปพูดดังๆเลยค่ะลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชยายั่งยืนพิทักษ์กุล ชื่อเล่นชื่อน้องพลอยฟ้าค่ะ อายุ เก้า ขวบ เรียนอยู่โรงเรียน King's College International School Bangkok ค่ะ มีความสามารถทางด้านถ่ายแบบเดินแบบขี่ม้า แล้วก็จิมนาสติก แล้วก็เทควันโดค่ะ
ค่ะไอ้ ไอ้หนึ่งหนุ่มเลยค่ะดังๆเลยนะลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปณิธิยั่งยืนกุลชื่อเล่นชื่อทะเลนะครับ ก็ผมอายุ สิบสาม ปีเอ่อเรียนอยู่ที่เรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง ที่โรงเรียน Basis International School Bangkok ความสามารถของผมมีหลายด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกีฬา ดนตรี หรือหลายอย่าง
ค่ะก็คือเกณฑ์ในการคัดเลือกก็คือเลือกน้องที่ผ่านการทำกิจกรรมมา ไม่ว่าจะเป็นเดินแบบถ่ายแบบ แสดงละครหรือด้านกีฬา ด้านด้านกิจกรรมวิชาการก็สามารถมารับรางวัลได้ เพราะคำว่าทูตวัฒนธรรมไทยจีน คือเราเหมือนเป็นตัวแทนคนไทย เป็นกลุ่มเด็กที่มีความสามารถที่มีความหลากหลายในในหลาย ๆ ด้าน เด็ก ๆ เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ได้เก่งแค่วิชาการอย่างเดียว อาจจะเก่งรอบนอกห้องเรียนด้วย ซึ่งก็ตรงนี้ก็เป็นเกณฑ์ในการคัดเลือกของของเราค่ะ
ผมรู้สึกดีใจมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทางคณะกรรมการที่เรียกผมให้เป็นทูตไทยจีน นะคะ ขอบคุณครับ
นิตยสารสไตล์คิดเราก็เป็นนิตยสารรายรายรายสองเดือนนะคะ วางจำหน่ายในร้าน ซี เอ็ด บี ที เอส ไนอินทั่วประเทศค่ะ เรามีกิจกรรมตลอด ตลอดตลอดช่วงทุกเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเดินแบบถ่ายแบบ หรือไม่กิจกรรมในส่วนของการส่งน้องเข้าคัดเลือกรับรางวัลต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึงงานแสดงซีรีส์แสดงละครด้วยค่ะ ก็พยายามจะพัฒนาเด็กในทุกๆด้านนะคะให้เด็กเขามีความมั่นใจในตัวเองกล้าแสดงออกโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดี แล้วก็มีมีความรับผิดชอบต่อสังคมอะค่ะ สิ่งที่เราต้องการอยากพัฒนาเด็กๆค่ะค่ะ ยังไงก็ฝากติดตาม ในส่วนของนิตยสารสไตล์คิดด้วยนะคะ ที่เพจสไตล์คิดแมกกาซีนค่ะ แล้วก็เฟซสไตล์คิดแมกกาซีน แล้วก็ในส่วนของเรามีนิตยสารอีกเล่มหนึ่งนะคะ ชื่อ Kid Idol Thailand อันนี้ก็จะรวมรวมรวบรวมผลงานของเด็กๆที่มีความสามารถเช่นกัน แล้วก็จะมีเพจ Kid Idol Thailand ค่ะค่ะค่ะ